กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม FGZ TV วันนี้ผมก็จะมา สุ่มกิจกรรมนะฮะร้านค้าพเนจรนะครับนะ กดไปเลย นี่นะฮะก็จะเริ่มอยู่ที่1คูปอง แล้วก็การันตี1 skin ใน100คูปองนะครับนะ ครั้งนี้ก็จะเกลือหรือไม่ นะก็มี skin ที่ผมอยากได้อยู่เยอะเลย skin ไอชานะ แล้วก็มีเทวนัสด้วย แล้วก็มี ลิเลน่า กาลี แต่มันจะเกลือหรือเปล่า เฮ้ยชวนจังเลย น่าสนใจ อันนี้ก็น่าสนใจ แต่ลิเลน่าผมมีแล้วนะ skin แจกฟรี <laughs> เทวนาถก็เป็น skin เหมือนจะ rare นะ เพราะเป็น limited สีม่วง แล้วก็ นี่ด้วยไอชา วาเลนไทน์ ก็สวยนะ แล้วก็ซูมเลย ไม่สนแล้ว อุ้ย ได้เอฟเฟกต์ มา1ครั้งที่2ก็9คูปองนะครับ โอ้ย เกือบแล้วเมื่อกี้ ไปต่อเลยนะครับ อุ้ย ได้ skin เช่ามา อีกนิดเดียว โอ้ เอฟเฟกต์อีกแล้วนะครับ ไปต่อ ผมไม่ยอมหรอก เฮ้ย มันจะเหมือนคลิปที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไป เฮ้ยโอ เอฟเฟกต์ เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงฮะ ผมว่ามันแปลกๆแล้ว skin นักเรียนเหรอ น่าสนใจ แต่เราสนแค่กิจกรรมนี้เท่านั้น ร้านค้าพเนจร เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันต่อเลย ไป เอฟเฟกต์อีกแล้วนะ มันเริ่มจะ แปลก ต่อไป มันต้องมาแล้วล่ะครับ จงมาจงมา เทวนาถไป โอ้ <coughs> ทำไมมันออกยากออกเย็นจริงๆ โอ้ย <laughs> แค่นี้เราก็ต้องมาลุ้นกันแล้วนะฮะ ว่าเราจะได้อะไร ซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้ ว่าแล้วมันต้องอย่างนี้ ถ้าเต้นไปก่อน เอาไปกินก่อน แล้วค่อยมาสุ่มอันนี้ นะ มาลุ้นเลยสองอันนี้ ซ้ายขวา แต่ขอซ้ายเถอะ ซ้าย โอ้ ได้ขวามานะ สกินกาลี ผมแลก คัมภีร์น่าจะคุ้มนะ <laughs> ก็ ถือว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่ก็คุ้มสำหรับคนที่ไม่มี skin นะ ก็สามารถมาสุ่มได้นะครับ นะ กิจกรรมอยู่ ตรงที่บนซ้ายนะฮะ ก็อย่าลืมกดเข้ามา สนับสนุนเจม นะ ช่วงนี้เกลือจัด <laughs> ก็ต้อง สนับสนุนตรงนี้แหละ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ